สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับมาปิดท้ายกันนะครับกับล้อตัวนี้นะนะครับล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Civic FD Dog นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนิ้วรุ่น Minor Change นะครับเป็นล้อตัวท็อปสุดเลยนะ สองจุดศูนย์ นะครับไปหาใส่ได้เลยนะครับล้อตัวนี้ นะครับ ล้อชุดนี้นะครับเรียกได้ว่าในปัจจุบันหาไม่ได้แล้วนะนะครับหายากมากเลยนะครับผมบอกได้เลยนะนะครับเพราะว่ารถไม่มีขายนานแล้วนะครับล้อตัวนี้เราเพิ่งได้มานะครับสภาพดีๆเลยคือลูกค้าเขาเก็บไว้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับก็จะมีคำว่า Honda Motor นะครับ Honda Motor นะ นะครับแล้วก็เป็นขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ด Offset อยู่ที่สี่สิบห้า นะครับ Offset อยู่ที่สี่สิบห้านะ นะครับสวยงามชัดเจนนะครับล้อตัวนี้ นะครับ ชุดนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเรามีแค่ชุดเดียวเท่านั้น นะครับเห็นคลิปนี้อยู่รีบทักมานะครับหมดแล้วหมดกันนะครับต้องรอโอกาสหน้า นะครับร้านเรานะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอย ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ